สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 18 กรกฎาคม 65 เนาะ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ เป็นคำเตือน จากทางช่องเนาะ สำหรับดาวโจนส์ VIP วันนี้ตัวเด่นของเราก็คือ 6 กับ 9 ตัวรองก็คือ 1 กับ 4 เนาะ 60 61 62 65 68 69 90 91 93 95 94 95 97 98 เนาะ 1ก็ 13 14 16 19 41 42 46 48 49 3ตัวก็ 6 9 3 1 4 2 4 9 1 3 9 4 3 6 1 แล้วก็ 9 6 8 นะ จับคู่ก็ 6 4 4 6 4 9 9 4 9 1 1 9 1 4 4 1 นะ ถ้าจะเบิ้ลก็เบิ้ลในตัวเด้อ 9 9 6 6 4 4 1 1 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เมื่อคืนนี้ของเราเข้าตัวรอง 3 ตัวเลยนะ 620 61 เต็มเต็ม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์เช้า 19 ตัวเด่น 8 กับ 6 ตัวรองก็คือ 1 กับ 9 80 81 83 8 85 86 89 60 61 63 68 69 13 15 1 8 1 16 18 19 90 91 92 93 96 98 ตัวรองถ้าจะซื้อก็ซื้อตัวแรกๆกับตัวสุดท้ายเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ 3 ตัวก็ 913 683 698 691 816 961 8 185 เนาะ จับคู่ก็ 8 1 1 8 8 9 9 8 8 6 6 8 6 1 1 6 เด้อ อย่าลืมเอาดาวโจนส์ VIP ขึ้นมาซื้อด้วยนะ อันนี้ก็ไปซื้อดาวโจนส์ VIP ด้วยนะคะ เพิ่งเปิดตลาดหุ้นวันแรกเด้อ ต้องใช้ดาวโจนส์ VIP ช่วยนะ มันจะต่างกันแค่เลข 8 กับเลข 4 นะคะ นอกนั้นก็เหมือนกันเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับเราด้วยเด้อ โชคดีทุกแนวทางนะคะ693 ตัวแถมท้ายคือ 693 อย่าลืมมา4ตัวนี้ขึ้นไปซื้อดาวโจนส์วีไอพีนะคะ ดาวโจนส์วีไอพีก็ลงมาซื้อด้วยเด้อต่างกันแค่เลข4กับเลข8เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางนะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ